24 คนสุดท้ายเราเจอกันเป็นครั้งที่ 3 ของรอบนี้แล้วนะครับ ผู้แข่งขัน 4 คนครับผ่านไปแล้ว 1 มาถึงผู้แข่งขันคนที่ 2 ครับ สาวน้อยร่างสูงผู้มีใจมุ่งมั่นเธอจะมาวาดลวดลายลีลาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกไปพร้อมกับเธอครับจูนสิริพร
ค่ะหลังจากที่ผ่านรอบ 60 คนสุดท้ายมาถึงรอบ 24 คนนะคะก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ทางบ้านดีใจยิ่งกว่าด้วยแล้วก็คือซ้อมมากขึ้นนะคะเพื่อให้ผ่านเข้ารอบต่อๆไปค่ะ ค่ะวันนี้ก็เลือกเพลงกอดหมอนนอนหนาวนะคะแล้วก็เพลงนักรบนิรนามมาประกวดค่ะที่เลือกเพลงนี้ค่ะก็เพราะว่าเพลงกอดหมอนนอนหนาวเนี่ยเป็นเพลงแรกที่จริงๆจังๆกับการประกวดร้องเพลงในสายเพลงลูกทุ่งเนี่ยค่ะส่วนเพลงนักรบนิรนามก็คือเป็นเพลงเร็วเนาะก็เพลงนี้ คือรู้สึกว่าร้องแล้วมันเข้ากับตัวเองดีมันดูไม่เครียดไม่อะไรเงี้ยไม่กดดันเพราะว่าจูนเป็นคนชอบเพลงเร็วชอบเต้นอยู่แล้วค่ะจากการที่ได้มา train กับครูเทียมนะคะครูเทียมก็คอมเมนต์ในเพลงกอดหมอนนอนหนาวมาค่ะว่าคืออยากให้ร้องเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ
กอดหมอนนอนหนาวในเวอร์ชั่นของน้องเองนะฮะไม่ได้ร้องเหมือนแม่ผ่องศรีไม่ได้ร้องเหมือนสุนารีร้องเป็นตัวของเขานะฮะแล้วเขาร้องได้เนียนมากนะครับแล้วอีกเพลงหนึ่งโอ้โหคนนี้มาเซอร์ไพรส์มากครับร้องเพลงนักรบนิรนามแล้วมาดูลีลาการเต้นของน้องยีราฟนะฮะก็เพียงแต่หวังว่าอุปสรรคจะไม่เกิดขึ้นกับคนที่ตัวสูงๆแล้วมาเต้นมาโยกมาย้ายนะครับมาดูนักรบนิรนามให้กำลังใจเธอนะก็ขอให้เธอโชคดีกับ action วันนี้เล็กๆน้อยๆไม่ได้มากมายเพราะว่าตัวเขามีเรื่องราวของจริตจักร้านอยู่แล้วเราเห็นเขาผ่านมาด้วยเพลงช้าใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูเพลงเร็วเขานะครับ
และตอนนี้เธอพร้อมแล้วครับจูนสิริพร
สวัสดีค่ะ
เป็นไงฮะหลังจากวันนั้นที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบนี้แล้วมี ปรับปรุงหรือไปเตรียมตัวไงไหมครับ
ก็ซ้อมเพลงอย่างเดียวค่ะ แล้วก็มีแบบ วอร์มเสียง
ร้องในบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้2เพลงที่เลือกมา เพลงที่1เพลงอะไรครับ
เพลงกอดหมอนนอนหนาวค่ะ
โอ้กอดหมอนนอนหนาวเลยนะละฮะเพลงที่2
เพลงนักรบนิรนามค่ะ
โอ้โห เอาละครับทีนี้เลือกเพลงไหนมาจากบ้านครับ1หรือ2
คิดว่าน่าจะเป็นเพลงกอดหมอนนอนหนาวค่ะ ต้องขอดูอีกทีหนึ่งค่ะว่า
นะฮะ
วันนี้จะทำเพลงไหนได้ดีกว่ากัน
เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทุกคนเลือกมาจากบ้านแล้วก็มาเปลี่ยนที่นี่กันหมดเลย
นั่นสิคะ
นะฮะ อ่ะ แต่เลือกนะฮะก็คือเพลงที่1กอดหมอนนอนหนาวเป็นตัวตั้งไว้ก่อนเลย
ค่ะค่ะ ตั้งไว้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวพอร้องจบค่อยว่ากัน
อาจจะเปลี่ยนก็ได้
นะฮะพร้อมนะฮะเพลงแรกของเธอในวันนี้น้องจูนสิริพร กอดหมอนนอนหนาว
กอดหมอน นอนหนาว ร้าวสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ พี่คลายรักไปจากน้องทนคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ในฤทัยมนมอง ครองแต่ความช้ำหน้านี้หน้าหนาว สาวคร่ำครวญในหัวอกรันจวนปวดใจทุกคืนกลืนกล้ำก่อนนั้นผูกพันสัญญาหวานคำรักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ไหม ยามนิทราเหน็บหนาวเราฤดี อ้อมกอดพี่ อบอุ่นและมีความหมาย ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ ไม่รู้คลาย เคยมั่นหมาย กลับกลาย ใจยิ่งเหงา หน้านี้หน้าหนาว สาวหนาวจริงหนาวลมหาไฟอุ่นอิงหนาวใจหาใครกันเล่า อกเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาว กอดหมอน
กอดหมอนนอนหนาวครับ ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ เป็นไงฮะน้องจูน ร้องจบแล้วเพลงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ก็ดีค่ะ
ก็ดีนะ
ต้องขอฟังความมั่นใจจากแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวขอดู
ต้องดูโค้ดก่อนนะว่าโค้ดว่าไงใช่ไหม
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ พร้อมไหมสำหรับเพลงที่สอง
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมนะฮะเพลงที่สองของน้องจูนนะฮะนักรบนิรนามเชิญครับ
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตทามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดไกปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกีเลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาติขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
นักรบนิรนาม โอ้โห สู้มัน นักรบนิรนามนะครับ ให้พักเหนื่อยก่อน อากาศข้างบนเป็นไงบ้างครับผม
เย็นเย็น
เพลงนี้ก็มันนะสนุกด้วยแล้วดูหนูแบบร้องแบบมีความสุขเนาะ
ก็บอกว่าคือจริงๆแล้วจะเป็นคนชอบเต้นชอบเพลงเร็ว
อ๋อชอบเต้นนะเพลงเร็วนะ
นะ ค่ะ
เอาแล้วเอานะ1หรือ2นะครับผม ให้เวลาตัดสินใจนะฮะกองเชียร์ว่าไง รับผิดชอบร่วมกันนะ และเพลงที่จะเลือกให้คณะกรรมการตัดสินคือ เลือกครับ
เพลงที่สองค่ะ
เพลงที่2นะครับ อาจจะถูกใจกองเชียร์นะฮะ มาฟังเสียงจากคณะกรรมการกันบ้างดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้างตรงใจหรือไม่นะอย่างไรนะครับพี่สุนารีครับ
เรายังจำภาพน้องจูนตอนที่ใส่ชุดนักศึกษามา ตอนนั้นดูเป็นเด็กแบบว่า เรียบร้อยน่ารักมากวันนี้ก็อีกรูปลักษณ์หนึ่งนะฮะดูเปรี้ยวเชียวเพลงที่หนูเลือกเบอร์2ใช่ไหมเพลงที่2นะคะตรงใจพี่สุนะ เพลงกอดหมอนนอนหนาวอารมณ์มันเหมือนไม่จริงอ่ะ มันเหมือนไม่หนาวจริงอ่ะเหมือนเราแบบ แกล้งหนาวหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยความรู้สึกนะคะ ก็เลยได้คะแนนน้อยกว่าเพลงนักรบนิรนามนักรบนิรนามภาพรวมเนี่ยหนู เต้นบ้างอะไรบ้างแล้วก็ร้องได้สัดส่วนที่ดีเลยร้องดีแล้วก็ทำให้ เพลงที่มันอยู่แล้วแล้วมันยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็การเต้นของหนูก็น่ารักมากถือว่า ผ่านเลยแหละสำหรับเพลงนี้พี่สุชอบนะคะ
ครูสลาแล้วครับเชิญครับ
ในแง่การเลือกก็ถือว่าตรงกับที่ครูคิดนะฮะจุดเด่นของจูนก็ยังเป็นที่แก้วเสียงเพราะ และก็เป็นคนร้องเพลงเป็นฉลาดร้อง นั่นคือจุดแข็งและจุดเด่น โดยความรู้สึกส่วนตัวครูถือว่าผิดคาดนะ โดยคนที่มีส่วนสูงแบบจูนเนี่ยครูไม่คิดว่าจะเต้น ไปกับเพลงได้ลงตัวขนาดนี้หนูทำได้ดีนะฮะ ส่วนการร้อง เสียงจริงออกมามากกว่าเพลงก่อนหมอนนอนหนาว ด้วยความสูงของเสียงของเพลงนี้ด้วยนะฮะท่อนแยกนี้ จะเป็นท่อนประหารเลย และหนูก็ออกเสียงได้เต็มและฟังแล้วอิ่มดูเป็นธรรมชาติรื่นไหลไปหมดเลยนะครับภาพรวมเพลงนี้ จึงน่าพอใจในความรู้สึกของครูและน่าจะเป็นวิธีการ ร้องเพลงลูกทุ่งที่ถูกต้องด้วยนะครูก็เลยให้คะแนนเพลงนี้สูงกว่าครับ
แม่แสดงว่าวันนี้เราเลือกเพลงถูกนะฮะก็ดีใจด้วยกับน้องจูนนะฮะคุณผู้ชมครับผ่านไปแล้ว2ครับเหลืออีก2ฮะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับไมค์ทองคำครั้งที่3
ค่ะ
24 คนสุดท้ายเราเจอกันเป็นครั้งที่3ของรอบนี้แล้วนะครับ ผู้แข่งขัน4คนครับผ่านไปแล้ว1มาถึงผู้แข่งขันคนที่2ครับ สาวน้อยร่างสูงผู้มีใจมุ่งมั่นเธอจะมาวาดลวดลายลีลาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกไปพร้อมกับเธอครับจูนสิริพร
ค่ะหลังจากที่ผ่านรอบ 60 คนสุดท้ายมาถึงรอบ 24 คนนะคะก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ทางบ้านดีใจยิ่งกว่าด้วยแล้วก็คือซ้อมมากขึ้นนะคะเพื่อให้ผ่านเข้ารอบต่อๆไปค่ะ ค่ะวันนี้ก็เลือกเพลงกอดหมอนนอนหนาวนะคะแล้วก็เพลงนักรบนิรนามมาประกวดค่ะที่เลือกเพลงนี้ค่ะก็เพราะว่าเพลงกอดหมอนนอนหนาวเนี่ยเป็นเพลงแรกที่จริงๆจังๆกับการประกวดร้องเพลงในสายเพลงลูกทุ่งเนี่ยค่ะส่วนเพลงนักรบนิรนามก็คือเป็นเพลงเร็วเนาะก็เพลงนี้ คือรู้สึกว่าร้องแล้วมันเข้ากับตัวเองดีมันดูไม่เครียดไม่อะไรเงี้ยไม่กดดันเพราะว่าจูนเป็นคนชอบเพลงเร็วชอบเต้นอยู่แล้วค่ะจากการที่ได้มาเทรนกับครูเทียมนะคะครูเทียมก็คอมเมนต์ในเพลงกอดหมอนนอนหนาวมาค่ะว่าคืออยากให้ร้องเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ
กอดหมอนนอนหนาวในเวอร์ชั่นของน้องเองนะฮะไม่ได้ร้องเหมือนแม่ผ่องศรีไม่ได้ร้องเหมือนสุนารีร้องเป็นตัวของเขานะฮะแล้วเขาร้องได้เนียนมากนะครับแล้วอีกเพลงหนึ่งโอ้โหคนนี้มาเซอร์ไพรส์มากครับร้องเพลงนักรบนิรนามแล้วมาดูลีลาการเต้นของน้องยีราฟนะฮะก็เพียงแต่หวังว่าอุปสรรคจะไม่เกิดขึ้นกับคนที่ตัวสูงๆแล้วมาเต้นมาโยกมาย้ายนะครับมาดูนักรบนิรนามให้กำลังใจเธอนะก็ขอให้เธอโชคดีกับ action วันนี้เล็กๆน้อยๆไม่ได้มากมายเพราะว่าตัวเขามีเรื่องราวของจริตจักร้านอยู่แล้วเราเห็นเขาผ่านมาด้วยเพลงช้าใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูเพลงเร็วเขานะครับ
และตอนนี้เธอพร้อมแล้วครับจูนสิริพร
ใจ พี่คลายรักไปจากน้องทนคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ในฤทัยมนมอง ครองแต่ความช้ำ หน้านี้หน้าหนาว สาวคร่ำครวญในหัวอกรันจวนปวดใจทุกคื นกลืนกล้ำก่อนนั้นผูกพันสัญญาหวานคำรักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ไหม ยามนิทราเหน็บหนาวเราฤดี อ้อมกอดพี่ อบอุ่นและมีความหมาย ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ ไม่รู้คลาย เคยมั่นหมาย กลับกลายใจยิ่งเหงา หน้านี้หน้าหนาว สาวหนาวจริงหนาวลมหาไฟอุ่นอิงหนาวใจหาใครกันเล่า อกเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาว เล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกีเลือกที่ใต้สมชาติชายเชื้อชาติชาติขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
นักรบนิรนาม โอ้โห สู้มัน นักรบนิรนามนะครับ ให้พักเหนื่อยก่อน อากาศข้างบนเป็นไงบ้างครับผม
เย็นเย็น
เพลงนี้ก็มันนะสนุกด้วยแล้วดูหนูแบบร้องแบบมีความสุขเนาะ
ก็บอกว่าคือจริงๆแล้วจะเป็นคนชอบเต้นชอบเพลงเร็ว
อ๋อชอบเต้นนะเพลงเร็วนะ
นะ ค่ะ
เอาแล้วเอานะ1หรือ2นะครับผม ให้เวลาตัดสินใจนะฮะกองเชียร์ว่าไง รับผิดชอบร่วมกันนะ และเพลงที่จะเลือกให้คณะกรรมการตัดสิน คือ เลือกครับ
เพลงที่สองค่ะ
เพลงที่2นะ
ก่อนหมอน
กอดหมอนนอนหนาวครับ ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ เป็นไงฮะน้องจูน ร้องจบแล้วเพลงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ก็ดีค่ะ
ก็ดีนะ
ต้องขอฟังความมั่นใจจากแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวขอดู
ต้องดูโค้ดก่อนนะว่าโค้ดว่าไงใช่ไหม
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ พร้อมไหมสำหรับเพลงที่2
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมนะฮะเพลงที่2ของน้องจูนนะฮะนักรบนิรนามเชิญครับ
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดไกปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยาม สวัสดีค่ะ
เป็นไงฮะหลังจากวันนั้นที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบนี้แล้วมี ปรับปรุงหรือไปเตรียมตัวไงไหมครับ
ก็ซ้อมเพลงอย่างเดียวค่ะแล้วก็มีแบบ วอร์มเสียง
ร้องในบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้2เพลงที่เลือกมา เพลงที่1เพลงอะไรครับ
เพลงกอดหมอนนอนหนาวค่ะ
โอ้กอดหมอนนอนหนาวเลยนะละฮะเพลงที่2
เพลงนักรบนิรนามค่ะ
โอ้โห เอาละครับทีนี้เลือกเพลงไหนมาจากบ้านครับ1หรือ2
คิดว่าน่าจะเป็นเพลงกอดหมอนนอนหนาวค่ะต้องขอดูอีกทีหนึ่งค่ะว่า
นะฮะ
วันนี้จะทำเพลงไหนได้ดีกว่ากัน
เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทุกคนเลือกมาจากบ้านแล้วก็มาเปลี่ยนที่นี่กันหมดเลย
นั่นสิคะ
นะฮะ อ่ะ แต่เลือกนะฮะก็คือเพลงที่1ก่อนหมอนนอนหนาวเป็นตัวตั้งไว้ก่อนเลย
ค่ะค่ะ ตั้งไว้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวพอร้องจบค่อยว่ากัน
อาจจะเปลี่ยนก็ได้
นะฮะพร้อมนะฮะเพลงแรกของเธอในวันนี้น้องจูนสิริพร กอดหมอนนอนหนาว
กอดหมอน นอนหนาว ร้าวสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยว